Robux พิษเนี่ยมันอันตราย แต่ถ้าไม่อยากพังทลาย ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ราคาสุดมิตรภาพ ที่เปิดให้บริการแล้วทั่วราชอาณาจักร ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารัก ทุกคนเลยครับ โอ้เยอยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่กับ map หนึ่งนะครับฝีมือคนไทยอีกแล้วครับผม map นี้นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากอนิเมะชื่อดังนะครับอย่าง Black Clover กันเลยทีเดียวครับแม่โดยใช้ชื่อนะครับแบบนี้เนี่ยใช้ชื่อว่านะครับ Dark Clover นะครับออนไลน์ครับผมเป็นแบบฝีมือคนไทยที่ได้บอกไปแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ลองเล่นดูนิดนึงแล้วนะครับก็รู้สึกถูกใจนะครับ map ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ต้องขอย้ำอยู่นะครับว่าถ้าพูดกันตามตรงเลยนะครับก่อนที่เข้าไปตัวเกมเนี่ยก็ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังมีบั๊กอะไรอยู่บ้างนะครับแต่พูดถึงรวมๆอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพลัง skill นะครับจุดฟาร์มต่างๆเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเรียกได้ว่าน่าเล่นมากเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับมือถือเล่นได้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สเปคมือถือไม่แรงนะครับเล่นได้สบายเลยนะครับเพราะว่าภายในตัวเกมเนี่ยก็ไม่ได้กินเอฟเฟกต์จัดๆนะครับผมงั้นเรามารายละเอียดตัวเกมก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันหน่อยแล้วกัน Dark Clover Online นะครับวางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับรับโค้ดนะครับจาก Discord คือในตัว Discord จะมีแจ้งในส่วนของโค้ดด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Clover Online นะครับออกเดินทางผจญภัยนะครับเพื่อเป็นอัศวินเวทมนต์นะครับขั้นสูงสุดเลยครับ หรือก้าวข้ามไปหาราชา หรือคุณสามารถสร้างอาชีพในการส่งมอบกล่องเลยครับอ๋อคือมี quest นะครับส่งกล่องด้วยครับตอนนี้นะครับเลเวลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 250นะครับอ๋อจองในเกมนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะคล้ายๆกับอ๋อกิมัวนะครับน่าจะเป็นในส่วนของพลังกิมัวนะครับจะเป็น dark แบบนี้ไฟแบบนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธนะครับจะมีในส่วนของคาตานะนะครับแล้วก็จะมี dual คาตานะนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับแล้วก็จะมี dark sword แบบนี้ด้วย sun sword <laughs> มี sun sword ด้วยมี dark และมี sun ด้วยการ control เบื้องต้นนะครับกด shift เพื่อ run เลยครับกด control เพื่อ shift lock เลยครับกด Q เพื่อ dash นะครับกด T เพื่อเสกไม้กวาดนะครับออกมาไม้กวาดที่ใช้ในการขี่นะครับแล้วก็กด M เมนูนะครับผมในส่วนตรงนี้ก็จะมีช่อง YouTube นะครับของผู้พัฒนานะครับ Discord นะครับ Server EP 100เลยครับเรามาดูในส่วนของ Game Pass กันหน่อยแล้วกัน Game Pass นะครับจะมี EXP คูณ2นะครับแล้วก็คูณอันสกุลเงินเกมนี้นะครับจะเรียกว่า Clover นะครับคูณ 2 เท่านะครับแล้วก็จะมีดาบตัวนี้นะครับ300 Robux เลยครับอ๋อแล้วก็จะมี Epic ตัวนี้มีการ donate อะไรก็ว่ากันไปครับงั้นผมจะจัดเลยแล้วกันสนับสนุนแบบคนไทยหน่อยแล้วกันนะครับจัดไป300 Robux ตัวนี้เลยครับผม จัดไป300 Robux แม่เดี๋ยวผมไปเล่นเซิร์ฟรวมแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะเจอเพื่อนๆนะครับที่เขาเล่นเกมนี้อยู่ด้วยนะงั้นเราก็เข้าไปรับชมที่ตัวเกมกันเลยแล้วกันครับผมโอเคครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัดเข้าสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับหรือเหล่านักผจญภัยนะครับเวทมนต์ทุกคนเลยนะครับ <laughs> นะครับพอเพื่อนเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะเกิดที่โบสถ์แห่งนี้เลยนะครับเรียกง่ายๆว่าผมมาก็เป็นเด็กกำพร้าเลยนะครับ <laughs> โอเคจะโผล่ที่โบสถ์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของตัวเกมหรือระบบต่างๆก่อนเลยนะครับหน้าต่าง UI นะครับทางซ้ายสุดเนี่ยก็จะมีในส่วนของเลือดของเรานะครับและจักระของเรานะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะมีเลเวลนะครับพร้อมกับสกุลเงินนะครับ Clover นะครับผมอันนี้ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเลเวลที่เพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้เนี่ยผม max อยู่ที่250นะครับแล้วก็มีสกุลเงินที่เรียกได้ว่าเยอะพอสมควรเลยต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยแอดมินนะครับเขาให้มาเพื่อใช้ในการรีวิวเท่านั้นนะครับย้ำว่าใช้ในการรีวิวเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิมัวนะครับนี่จะเป็นกิมัวความมืดแบบนี้นะครับแล้วก็กิมัวไม่ใช่กิมัวอันนี้จะเป็นกิมัวเหล็กเดี๋ยวนะอันนี้เหมือนจะเป็น bug แฮะแสดงว่าต้องเปิดใหม่อยู่นี้อันนี้จะเป็นกิมัวเหล็กนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น พี่ของโนเอลนะครับเป็นเหล็กสีเงินนะครับของเหล่านี้นะครับใช้ในการรีวิวภายในคลิปวิดีโอตัวนี้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาโกงเกมนะครับหรือบูลลี่นะครับหรือรังแกผู้เล่นใหม่แต่อย่างใดนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตนะครับแจกโค้ดให้กับเพื่อนๆก่อนเลยแล้วกันนะครับจะมีในส่วนของประมาณ5โค้ดด้วยกันนะครับโค้ดแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆทุกคนใส่นะครับแล้วต้องขอขอบคุณแอดมินมากเลยนะครับที่ทำโค้ดตัวนี้ให้กับผมนะครับก็คือโค้ดช่องผมเองครับ XIEXIE นะครับผมใส่ไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้เงินอยู่ที่600นะครับนี่เอา700เลยเหรอผมนึกว่า600อ๋อมันนี่นะครับ700นะครับดูผิดเหรอโอเคแล้วก็จะเป็นโค้ดนะครับของยูทูบเบอร์นะครับช่องอื่นๆที่เขาได้ทำตัวเกมนี้ไปนะครับจะมีโค้ดตัวนี้ด้วยนะครับยูทูบเบอร์ ท่านนี้นะครับแล้วก็จะมีของมิยุมะอันนี้ผมรู้จักอยู่ช่องนี้รู้จักอยู่นะครับโอเคเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใส่ไปได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของน้องโน้ตนะครับน้องโน้ตหรือคุณโน้ตนะครับโน้ต Channel เหรอจะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับสามารถใส่เข้าไปได้ก็ได้รับอีก700นะครับผมพอเริ่มต้นสำหรับตัวเกมนี้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากจะไปแบบว่าปะทะตรงๆนะครับมันก็จะมีในส่วนของแบบว่าให้เรานะครับสามารถนะครับรับ quest เริ่มต้นนะครับที่ด้านหลังโบสถ์ตรงนี้เลยนะครับเป็น quest ส่งของทั่วไปนะครับจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผมนี่เราสามารถรับได้ตรงนี้เลยนะครับคุยไปปั๊บ hello นะครับแล้วก็รับกล่องนะครับเพื่อไปส่งนะครับอันนี้อาจจะไปยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเกมตอนนี้เนี่ยยังไม่มีระบบชี้พิกัดนะครับหรือจุดที่เราต้องไปแบบชัดเจนนะครับเพราะงั้นอันนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนตามผมมานะครับถ้าเกิดไปไม่ถูกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เรากดตัว T นะครับหรือจะใช้ Shift Lock ได้เพราะนี่ผมแนะนำว่าให้ใช้ Shift Lock ดีกว่านะถ้าเกิดจะขี่ไม้กวาดนะครับผมรู้สึกมันง่ายกว่ากันนะครับกดตัว T เพื่อบินไปนะครับถ้าจะปรับระดับความสูงอันนี้คือมันบินอัตโนมัตินะครับแค่เราหันหน้านะครับตอนนี้ผมไม่ได้กดตัว W เพื่อเดินหน้านะครับถ้าเกิดเราจะบินขึ้นนะครับกดตัว R นะครับเดี๋ยวนะกดตัว R ไม่ติด <laughs> น่าจะบั๊กโอเคกระโดดขึ้นทีนึงสิ R กดตัว R พี่บินขึ้นนะครับกด E บินลงนะครับขึ้นลงแบบนี้นะครับกด R ขึ้น E ลงนะครับผมอันนี้ผมจะบินขึ้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าผมต้องมาส่งกล่องแถวๆนี้ใช่ไหมน่าจะตรงไปอีกสักนิดนึงนะ บอกว่าจะพามาดูแต่ก็หลงทางเหมือนกันนะนี่ไงจะมีแสงไฟอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราบินลงนิดนึงเผื่อชนต้นไม้นะอยู่ข้างหน้าตรงนี้เองครับเป็นจุดที่เราสามารถมาส่ง quest ได้ครับบินลงเลยนะครับเราก็จะมาคุยกับแม่นางคนนี้นะครับ คล้ายๆกับแม่นางขนมปังใน Attack on Titan เหมือนกันนะเนี่ย โอเคในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็ส่ง quest ไปเลยครับกดคุยปั๊บปั๊บปั๊บเราก็จะได้ส่วนของเงินนะครับเข้ามานะครับพร้อมกับ EXP นะครับ600 หน่วยนะครับผมเงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ quest เริ่มต้นนะครับต่อมานะครับผมจะอธิบายนะครับในส่วนของอะไรเพิ่มอีกดีในส่วนของเมนูนะครับเราเปิดเมนูขึ้นมาก่อนเลยแล้วกันนะครับเมนูนะครับก็จะมีตั้งแต่การอัพค่า stat นะครับมีทั้งหมด4 stat ด้วยกันนะครับให้เราอัพมีตั้งแต่ strength นะครับพลังกายภาพนะครับอันนี้น่าจะอ่านว่า durability นะครับ durability คือคล้ายๆ defense นะครับหรือพลังป้องกันของเรานะครับอันนี้เป็น magic ครับพลังเวทมนต์นะครับแล้วก็มีจักระนะครับหรือ mana นั่นเองครับผมงั้นผมจะลองอัพไปเท่าไหร่ดีครับตอนนี้ผมมีทั้งหมด700 point เลยนะครับผมจะลองอัพไปอย่างละ200ดูแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้กายภาพ200นะครับในส่วน durability 200ครับ magic 200นะครับและจักระอีก200นะครับในนี้ก็เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่พอ <laughs> คำนวณผิดอันนี้150แล้วกันนะครับจักระไป150นะครับผมโอเคถัดมานะครับเราปิดหน้าต่างตรงนี้ไปอ๋อนี่มีกระเป๋าใช่ครับมีกระเป๋าให้เราเก็บของได้ด้วยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้งานยังไงครับล่างอย่างนี้เลยได้ไหมไม่ได้หรออันนี้เป็นดาบที่ผมซื้อมาใช่ไหมครับโอ้คล้ายๆกับดาบของแอสตานะครับมันจะเป็นดาบที่ได้มาจากเอลฟ์ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะดาบตัวนี้คือดูด ซับพลังเวทมนต์นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยส่งมาให้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าพูดผิดขออภัยนะครับในส่วนตรงนี้ปิดไปนะครับตรงนี้เป็นระบบปาร์ตี้นะครับอยากให้ใครเนี่ยเข้าปาร์ตี้ก็ add เข้าไปได้เลยนะครับลอง add เข้าไปดูนะกดยังไงอ่ะ <laughs> อ๋อน่าจะแบบนี้ใช่ไหมผมน่าจะกดไม่ผิดนะเพื่อนๆ ใช่ไหมอ่ะโอเคอ๋อเดี๋ยวนะอ๋อผมต้องสร้างอ๋อเมื่อกี้ผมไม่ได้ create นะครับขออภัยเนี่ยอันนี้ผมลองกดไปนะครับดูซิว่าเขาจะเข้ากับผมหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ากับผมเลยเหรอ <laughs> เราสามารถกดยกเลิกปาร์ตี้ได้นะครับตรงนี้นะครับถัดมานะครับก็จะมีในส่วนของฟันเฟืองตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดปิดเพลงตัวเกมได้นะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าผมน่าจะไม่ได้เปิดเพลงหรออ๋อนี่ไงเปิดมาสักนิดนึงนะครับโอเคในส่วนของตรงนี้เพลงก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ที่พูดไปแล้วเนาะในส่วนนี้เป็นชื่อเรานะครับแล้วก็พลังที่เราใช้อยู่นะครับอันนี้อ๋อกิมัวเห็นไหมบุ๊กนะครับเป็นกิมัวที่เราใช้อยู่ตอนนี้ผมน่าจะเป็นกิมัวเหล็กอยู่นะครับโอเคในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น shop หรือจุดเสีย Robux กันอีกแล้วนะครับมีตั้งแต่ราคา 1,000 นะครับอันนี้เป็นการแลกสกุลเงินนะครับต่อมานะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนนะครับไปเริ่มฟาร์มนะครับในจุดต่างๆกันแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยอาจจะไม่ได้อธิบายครบทุกจุดนะครับว่าเลเวลนี้ควรฟาร์มตรงนี้เท่านี้นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ยังจำไม่ได้เลยนะครับว่ามันมีจุดไหนบ้างนะครับโอเคเริ่มที่โบสถ์ก่อนเลยนะครับเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับเราออกไปที่ข้างหน้าตรงนี้เลยผมเดี๋ยวผมจะขี่ไม้กวาดออกไปแล้วกันนะครับ น่าจะเร็วกันครับในส่วนของตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับเป็นจุดแรกที่เราสามารถตีได้นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกตีไม่ไหวและยากเกินไปนะครับจะไปทำ quest ที่ส่งของเมื่อสักครู่ที่ผมบอกก่อนก็ได้นะครับโอเคในส่วนนี้เราสามารถรับได้เลยนะครับไม่ได้แบบว่ากำหนดเลเวลไว้นะครับว่าเราสามารถรับได้ตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับอันนี้จะใช้มือเปล่าตีก็ได้นะครับโอ้เดี๋ยวนะเหมือนว่าในส่วนของตัวนี้จะมี quest ย่อยอีกเหรอครับมีบอสอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอโปรหน่อยครับนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโอเคนะครับไม่ใช่จำไม่ผิดเดี๋ยวผมจะเริ่มสู้เลยแล้วกันฟันครับนี่เป็นไงโหดดาบเดียวเตยเพราะว่ามันคือดาบเทพทูยังไงแหละตั้ง300ไม่โหดด้วยไงเดี๋ยวฟันไปเลยครับนี่ครับดาบเทพทู one shot ได้สบายครับต่อมาผมจะใช้กระบองไคโด <laughs> เรียกว่ากระบองไคโดได้ไหมอ่ะกระบองตัวนี้นะครับสามารถฟาดวันนี้กระบองเอ้ยต้อง2ทีเลยเหรอนี่2ทีเหมือนว่าครั้งแรกจะไม่ติดแฮะอันนี้ผมวิ่งผมลืมวิ่งให้เพื่อนๆดูเลยนี่นะครับวิ่งแบบนี้นะครับกด shift นะครับกด Q ได้แบบนี้นะครับผมนี่เป็นจุดแรกนะครับที่เราสามารถเริ่มฟาร์มได้นะครับตีให้ครบ8ตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ครบเลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวไหนก็ไหนนะมีกิมัวไม่ได้โชว์เลยกิมัว dark นะครับ <laughs> ต้องเปิดใหม่บางทีมัน bug อ่ะต้องเปิดถึง2รอบนะครับในส่วนของ skill ผมไม่แน่ใจว่ากดตัวไหนได้บ้างนะกด Z เหรอครับอ๋อ skill ความมืดแบบนี้โอ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้เลยครับแล้วมันพุ่งมาหาคู่ต่อสู้ได้เลยนะเพื่อนๆต่อมานะครับเมื่อกี้ผมกด Z ไปแล้วผมจะกด X ดูนะครับกด X นะครับโอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยอาเจอเบอร์ลีตาจาละโอ้มันเป็นดาบของแอสตาเหรอใช่ไหมเฮ้ยชอบเดี๋ยวนะดูใหม่ skill X บ้าวนี่อย่างเท่เฮ้ยชอบผมประทับใจแอสตามากโอเคต่อมานะครับเป็น skill C ดูที่มีไหม skill C โอ้คือการสร้างให้พื้นที่ความเสียหายโดยรอบด้วยความมืดอย่างนี้เลยครับกด V มีไหม V เดี๋ยวนะ V มันคืออะไรเนี่ยมันคือการแบบฟุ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 บไปมาครับโอ้ยอลังการอยู่เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้แม่เจ้าโอ้ยังโหดเฮ้ยมีอะไรอีกเดี๋ยวนะมีถึง น่าโอ้ยเดี๋ยวมี B ด้วยเหรอครับ เมื่อกี้ผมกด skill B ได้ด้วยนะเพื่อนๆมีถึง5 skill เลยนะครับเมื่อกี้ผมกด Z ไปแบบนี้ใช่ไหมนี่คือ skill Z นะครับ X นะครับ โอเค X นี่ก็เท่จัดแล้วมี C ด้วยนะครับมี V นะครับ V จะเป็นตัวนี้ฟุบฟับฟุบฟับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้นะอ๋อมันต้องหัน cursor เมาส์เหรอครับก็จะพุ่งลงแบบนี้นะครับแล้วก็มี skill B นะครับโดนใครขออภัยด้วยนะ skill B จะเป็นคล้ายๆบอลแบบนี้เลยครับแล้วมี skill N ไหม skill N ไม่มีนะครับน่าจะเยอะเกินไปนะครับโอ้มีถึง5 skill ด้วยกันเลยนะครับต่อมานะครับเรารีวิวกิมัวเลยกิมัวเหล็กกิมัวเหล็กเนี่ยบางทีเปิดขึ้นมามัน bug อ่ะมันต้องเปิดขึ้นมาถึง2รอบนะครับโอเค skill Z นะครับ skill Z อ๋อจะเป็นการสร้างนะครับคล้ายๆแบบพื้นที่หนามนะครับด้วยเหล็กแบบนี้เลยนะครับต่อมา skill X นะครับเดี๋ยวนะอันนี้โอ้เราเดินผ่านไม่ได้ด้วยนะแสดงว่าเป็นกำแพงได้ด้วยนะเพื่อนกด X ครับ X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  เหมือนจะไม่ติดแฮะหรือไม่มีอ่ะ เหมือนผมกด skill X ไม่ได้นะครับเพื่อนๆหรือจะกระไม่พอไม่ใช่จะกระไม่พอกด C นะครับกด C what C คืออะไรอ่ะ ผมรู้สึกไม่ชัดเจน ใช่ไม่ชัดเจน โอ้นี่ skill X นะครับคือการปล่อยลมไปข้างหน้านะครับน่าจะเป็นคล้ายๆกระสุนหอกแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจมองเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมดูใหม่นะครับต่อมาเรากด C ก่อนแล้วกัน C O จะเป็นคล้ายสร้างบอลหนามนะครับไปหาคู่ต่อสู้แบบนี้เลยนะครับในส่วนของ skill X ดูใหม่นะครับเมื่อกี้ผมกด skill C นะ skill X นะครับ skill X ครับปุ๊บเร็วมากอ่ะผมมองไม่ทันมันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ไปกระแทกเขาอ่ะเพื่อนๆถ้าเป็น skill เนี่ยเรายังพอมองเห็นชัดนะครับก็คือเป็นหนามแบบนี้ใส่คู่ต่อสู้นะครับต่อมาเรามาดู skill V นะครับ skill V จะเป็นแบบนี้นะครับปุ๊บอ๋อนี่เป็นลูกตุ้มเลยนะครับเรียกว่าเป็นลูกตุ้มเลยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไม่โดนด้วยฮัลโหล กด skill B skill B มีไหมไม่มีนะครับแสดงว่ากิมัวนี้ไม่ใช่กิมัวลูกรักนะครับเลยมีแค่4 skill นะครับโอเค skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูตรงไหนอีกแล้วไปดูจุดฟาร์มอื่นแล้วกันเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเลยสันเขาหรือขึ้นเขาตัวนี้ไปเนี่ยน่าจะมีจุดฟาร์มอื่นๆอีกนะครับอ๋อนี่ไงตรงนี้นะครับก็จะมีจุดฟาร์มอีกนะครับเพื่อนๆสามารถลองมารับกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลยไปจุดที่มันน่าจะมีกระบองนะเพื่อนๆกระบองมาอยู่ไหนครับนี่ผมเองก็จำไม่ได้มันน่าจะขึ้นเขาตรงนี้ไปนะเดี๋ยวผมจะลองบินหาดูสักแป๊บหนึ่งเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อนๆอาจจะมาไม่ถูกนะครับเพราะว่าผมเองก็ไปไม่ถูกนะครับน่าจะเลยตรงนี้ไหมเดี๋ยวนะผมน่าจะต้องเลยเขาตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนนี่ไงนี่ผมเจอแล้วนะครับเกือบจะตัดคลิปแล้ว <laughs> ผมหวังว่าเพื่อนๆน่าจะมาถูกอยู่นะถ้าผมไม่ตัดคลิปจะมีในส่วนของตรงนี้นะครับกระบองที่ขายนะครับนี่จะเป็นกระบองที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับมีให้เรานะครับสามารถซื้อกันได้ด้วยนะครับอันนี้น่าจะอยู่ที่10,000นะครับหมื่น clover นะครับถ้าเรียกเป็นสกุลเงินของเกมนี้นะอยู่ที่10,000 clover นะครับเราสามารถซื้อได้นะครับอันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดนะครับเพื่อนๆคิดว่ากระบองจุดเมื่อกี้นี้นะครับต้องใช้เงินเยอะไปนะครับเพื่อนๆสามารถกลับมาที่จุดเริ่มต้นได้เลยนะครับคือจุดฟาร์มเริ่มต้นแบบนี้ใช่ไหมครับเลยตรงไปสักนิดนึงนะครับจะมีในส่วนของจุดที่เราสามารถซื้อคาตานะนะครับราคาถูกได้อยู่นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> เรามาซื้อดูเลยกันจะมีในส่วนตรงนี้นะครับ คาตานะนะครับเล่มเดียวนะครับสามารถคุยกับพ่อค้าได้เลยนะครับคาตานะขอคาตานะหน่อยครับ ราคาเท่าไหร่พี่เดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยวนะผมชอบไอคอนเท่ดีนะครับเป็นคาตานะแบบนี้เลยนะครับ skill ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ skill เดี๋ยวผมลองกด Z ดูโอ้มีฮัลโหลคาตานะโง่แบบนี้มี skill <laughs> ปกติคาตานะเกมบางเกมนี่ไม่มีนะเพื่อนนี่ถือว่ามีอยู่นะครับ ยังพอมีอยู่ skill X นะครับอันนี้เป็น skill X นะครับอันนี้เป็น skill Z นะครับโอ้จะเป็นการพุ่งไปแบบนี้มีแค่2 skill นะครับสำหรับคาตานะเล่มนี้นะครับแล้วก็จะมีคาตานะ2เล่มแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดซื้อนะครับอันนี้จะเป็น triple คาตานะนะครับ double คาตานะอย่างนี้เหรอโอเคลองซื้อไปนะครับคุยครับก็จะได้คาตานะมา2เล่มแบบนี้นะครับว้าเท่จะจัดยังเท่เลยนี่เดี๋ยวลองกด skill นะครับ Z ว้าคือการฟันแบบนี้เลยครับเรียกได้ว่าสะเทือนหน้าจอเลยแล้วโอ้ฟันรัวๆแบบนี้เฮ้ยโดนใครขออภัยนะครับไม่ได้ตั้งใจจริงๆในส่วนของตรงนี้ไม่มีนะครับนี่ครับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับร้านก็จะว่างๆแบบนี้แหละเพื่อนๆไม่ใช่แล้วแหละเราเลยไปสักนิดนึงนะครับเข้าไปในส่วนในน่าจะมีอะไรเพิ่มอีกนะในส่วนในตรงนี้จะมีหลอด potion นะครับนี่ครับเป็น potion นะครับให้เราสามารถใช้ได้นะครับนี่จะเป็นส่วนของเลือดนะครับแล้วน่าจะเป็นก็หลอดจักระด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ลองซื้อดูได้ไหมครับเดี๋ยวนะผมโดนฟันฮัลโหล อีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ผมเนี่ยลืมพูดไปนะครับมันจะมีคล้ายๆแบบหน้าทางเข้าปราสาทแบบนี้นะครับซึ่งจุดนี้เองนะครับเป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะครับอยากให้เพื่อนเนี่ยมากันตอนเลเวลประมาณ50 กว่าๆนะครับอาจจะ51 52นะครับหรือไม่งั้นเนี่ยลอง50เป๊ะๆลองมาดูก็ได้นะครับจุดนี้เองนะครับคือจุดที่เราเนี่ยสามารถสุ่มพลังกิมัวได้นะครับผมจะเป็นคล้ายๆแบบห้องสมุดแบบนี้เลยแต่ไม่มีสมุดฮะ <laughs> ไม่มีห้องสมุดนะครับจะมีคล้ายๆแกนดับไม่ใช่แกนดับจะมีพ่อมดนะครับหรือ ผมเรียกว่าอะไรดีเรียกว่าผู้เฒ่าเต่าได้ไหมคล้ายๆแบบดับเบิลดอร์แล้วกันอ่ะจะเป็นจุดนะครับที่เราเนี่ยสามารถนะครับรับกิมัวได้เองสามารถกด next ได้และกดรับตรงนี้เลยครับแต่อันนี้ผมจะไม่กดรับให้ดูนะครับเพื่อว่าสามารถกดได้ตอนเลเวล50นะครับย้ำว่าตอนเลเวล50เนาะสำหรับการรีวิวนะครับ map ใหม่นะครับฝีมือคนไทยนะครับ Dark Clover Online นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมเรียกได้ว่า map ตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าน่าสนใจอีกแบบหนึ่งเลยนะครับฝีมือคนไทยนะครับถ้าเกิดเราพูดกันตามตรงนะครับผมว่าโดยส่วนตัวเนี่ย map นี้ถือว่าโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโมเดลนะครับ skill ต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าตัวเกมนี้นะครับค่อนข้างมีบั๊กพอสมควรนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่แก้ไขได้นะครับแล้วก็อยากให้พัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่าบั๊กเหล่านี้เนี่ยมันแก้ไขกันได้นะครับผมโอเคถ้าเกิดพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่า map นี้นะครับอาจจะเป็นอีก map นึงเนี่ยที่คนนะครับนิยมเล่นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าพูดตามตรงเนี่ยสเปคเหล่านี้นะครับหมู่บ้านหรืออะไรเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้กินสเปคจนเกินไปนะครับมือถือเนี่ยน่าจะเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กันด้วยนะ <laughs> เฮ้ยมันขายเสื้ออะไรครับเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย